ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ FC ของผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับความน่าจะเป็นของทั้ง3ฮานอยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษ นะครับฮานอยธรรมดาและฮานอย VIP นะครับประจำวันที่ 25 มีนาคม 2564 นะครับนี่เป็นเพียงแนวทางการวิเคราะห์นะครับตามสูตรเท่านั้นนะครับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางตามสูตรเท่านั้นนะครับสูตรที่ท่านเห็นอยู่ด้านขวามือนี้นะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรเสียวตัวเดียว นะครับสูตรวินนะครับสูตรปักนะครับจับชุด2ตัวจับชุด3ตัวมีเยอะแยะมากมายหลายร้อยสูตรนะครับนี่คือสูตรที่ดีที่สุดนะครับที่ผมคัดออกมาในวันนี้นะครับของฮานอยพิเศษฮานอยธรรมดาและฮานอย VIP นะครับชุดวินตัวเลขที่ดีที่สุดนะครับของฮานอยพิเศษนะครับฮานอยแรกในวันนี้คือ นะครับ1 2 3 5 7นะครับนี่คือตัวเลขชุดวินที่ดีที่สุดนะครับตามสูตรตัวฟันเน้นๆวันนี้นะครับฮานอยพิเศษนะครับฟันธงที่เลข1นะครับฟันธงที่1นะครับส่วนชุดวินนะครับจับชุด2ตัวนะครับตัวเลขที่ดึงออกมาในวันนี้นะครับที่ดีที่สุดจับชุด2ตัวนะครับได้ดังนี้ นะครับชุดแรกนะครับคือ1 2นะครับชุดวิน2ตัวนะครับคือ1 2นะครับชุดต่อไปคือ1 3นะครับชุดต่อไปคือ1 7นะครับ1 7นะครับชุดต่อไปคือ5 2นะครับ5 2นะครับชุดต่อไปนะครับ5 3นะครับ5 3นะครับชุดต่อไปนะครับคือ57นะครับ57ชุดต่อไปนะครับคือ23นะครับคือ23นะครับชุดต่อไปคือ27นะครับ27นะครับชุดต่อไปเลยนะครับคือ37นะครับ37ครับและชุดเน้นๆ2ตัวของฮานอยพิเศษในวันนี้คือ15นะครับชุดเน้นๆ2ตัวในวันนี้นะครับคือ15ครับ นะครับส่วนชุด3ตัวนะครับมีชุดใดบ้างนะครับเรามาดูกัน นะครับชุด3ตัวนะครับชุดแรกนะครับคือ1 2 3นะครับชุดต่อไปนะครับคือ1 2 5นะครับ1 2 5นะครับชุดต่อไปเลยนะครับคือ1 2 7นะครับ1 2 7นะครับชุดต่อไปนะครับคือ1 3 7 นะครับชุดต่อไปนะครับคือ157นะครับ157นะครับชุดต่อไปเลยนะครับคือ235นะครับและชุดเน้นๆ3ตัวของฮานอยพิเศษในวันนี้คือ315ครับ นะครับนี่คือนะครับ การวิเคราะห์เจาะลึกนะครับตามสูตรของฮานอยพิเศษนะครับใครชอบวิ่งลูดบนล่างนะครับก็สามารถนำ1ไปพิจารณาได้เลยนะครับส่วนชุดวินนะครับ2ตัวนะครับตัวเลขที่ดีที่สุด5ตัวที่ผมดึงออกมาตามสูตรที่เห็นอยู่ด้านขวามือนี้นะครับ ก็เน้นอยู่แล้วในทุกๆวันนะครับส่วนชุด3ตัวนี้ก็ติดไว้สักเล็กน้อยพอได้ลุ้นเท่านั้นเองนะครับต่อไปก็จะเป็นฮานอยที่2ของวัน นะครับคือ ฮานอยธรรมดานะครับฮานอยธรรมดาตัวเลขชุดวินที่ดีที่สุดนะครับที่ผมดึงออกมาวันนี้ตามสูตรคือ3 4 6 7 8นะครับคือ3 4 6 7 8นะครับส่วนนะครับตัวฟันตัวเดียวเน้นๆนะครับวันนี้สูตรให้มาที่เลข4มากที่สุดนะครับคือ4นะครับวันนี้ฮานอยธรรมดาฟันธงที่เลข4นะครับ ส่วนชุดเน้นๆตัวเลขชุดวินนะครับที่ดีที่สุด2ตัวนะครับผมเน้นอยู่แล้วในทุกๆวันนะครับมีจำนวน9ชุดนะครับส่วนชุดเน้นๆมีชุดเดียวนะครับสำหรับ2ตัวเรามาดูกันว่าชุดวิน2ตัวนะครับมีชุดใดบ้าง นะครับชุดแรกนะครับคือ43นะครับ43นะครับชุดต่อไปคือ46นะครับ46นะครับชุดต่อไปเลยนะครับคือ48 48นะครับชุดต่อไปเลยนะครับคือ73นะครับ73ชุดต่อไปเลยนะครับคือ76นะครับ76นะครับชุดต่อไปคือ32นะครับ32นะครับชุดต่อไปเลยนะครับคือ36นะครับ36นะครับชุดต่อไปเลยนะครับคือ38นะครับ38นะครับชุดต่อไปเลยนะครับคือ68 68นะครับชุดเน้นๆ2ตัวสำหรับฮานอยธรรมดาคือ47ครับนะครับเน้นๆให้นะครับคือ47นะครับใครที่ชอบวิ่งรูดบนล่างนะครับก็สามารถนำ4ไปพิจารณาได้เลยนะครับส่วนชุด2ตัวนี้ผมเน้นอยู่แล้วในทุกๆวันนะครับเรามาดูกันนะครับเรามาดูกันชุด3ตัวนะครับก็ติดไว้สักเล็กน้อยพอได้ลุ้นนะครับชุด3ตัวมีชุดใดบ้างมาดูกันนะครับชุดแรกสำหรับ3ตัวนะครับคือ3 4 6ครับ นะครับ ชุดต่อไปเลยนะครับคือ3 4 8นะครับชุดต่อไปคือ3 6 7นะครับชุดต่อไปเลยนะครับคือ3 6 8นะครับ ชุดต่อไปเลยนะครับคือ3 7 8ครับ ชุดต่อไปนะครับคือ467นะครับและชุดเน้นๆสำหรับฮานอยธรรมดาในวันนี้คือ347ครับ นี่คือการวิเคราะห์เจาะลึกตามสูตรนะครับของฮานอยธรรมดาจากสูตรชุดวินนะครับที่ดีที่สุดมาจับชุด2ตัวแล้วก็จับชุด3ตัวนะครับชุด2ตัวนี้ผมเน้นอยู่แล้วในทุกๆวันนะครับใครชอบวิ่งรูดบนล่างก็สามารถนำ4ไปพิจารณานะครับชุด3ตัวนี้ก็ติดไว้สักเล็กน้อยนะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับของฮานอยธรรมดาตามสูตรเท่านั้นนะครับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอยที่3ของวันนะครับคือฮานอย VIP นะครับชุดวินตัวเลขที่ดีที่สุด5ตัวที่ผมดึงออกมาในวันนี้คือ01468นะครับนี่คือตัวเลขชุดวินที่ดีที่สุดนะครับที่ผมดึงออกมาตามสูตรในวันนี้นะครับคือ01468นะครับส่วนตัวฟันนะครับตัวฟัน เน้นๆเลยนะครับวันนี้คือฟัน4นะครับฟัน4นะครับสำหรับฮานอย VIP นะครับจากสูตรตัวฟันที่ดีที่สุดวันนี้ฟันธงไม้ที่เลข4ครับ นะครับส่วนชุดวินนะครับ2ตัวนะครับจับชุดออกมาได้ดังนี้นะครับชุดแรกนะครับคือ40นะครับคือ40นะครับชุดต่อไปคือ41นะครับ41นะครับชุดต่อไปคือ48นะครับ48นะครับชุดต่อไปคือ60นะครับ60นะครับชุดต่อไปคือ61 61นะครับแล้วก็ชุดต่อไปก็จะเป็น68 68นะครับชุดต่อไปก็จะเป็น01นะครับ01นะครับชุดต่อไปนะครับ08 08นะครับและก็ชุดต่อไปนะครับคือ18 18แล้วก็ชุดเน้นๆของฮานอย VIP สำหรับ2ตัวในวันนี้คือ46ครับ นะครับใครชอบวิ่งลูดบนล่างนะครับก็สามารถนำ4ไปพิจารณาได้เลยนะครับส่วนชุด2ตัวนี้ผมเน้นอยู่แล้วในทุกๆวันนะครับชุด2ตัวนี้คือตัวเลขชุดวินที่ดีที่สุดของฮานอย VIP นะครับส่วนชุด3ตัวที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็ติดไว้สักเล็กน้อยพอได้ลุ้นนะครับชุด3ตัวมีชุดใดบ้างมาดูกัน นะครับชุดแรกนะครับคือ014นะครับ014นะครับชุดต่อไปคือ016นะครับ016นะครับชุดต่อไปเลยนะครับคือ018ครับ018นะครับชุดต่อไปคือ 048 ครับ 048 นะครับชุดต่อไปเลยนะครับคือ 068 นะครับแล้วก็ชุด อีกชุดหนึ่งชุดสุดท้ายนะครับคือ 146 นะครับ ชุดเน้นๆของฮานอย VIP ในวันนี้คือ 046 ครับ นะครับ 046 นะครับใครชอบวิ่งลูดบนล่างนะครับก็สามารถนะครับนำ4ไปพิจารณาได้เลยนะครับส่วนชุด2ตัวนี้ผมเน้นอยู่แล้วในทุกๆวันนะครับชุด3ตัวนี้ก็ติดไว้สักเล็กน้อยพอได้ลุ้นเท่านั้นเอง นะครับ ขอบคุณ FC ของผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับขอให้โชคดีทั้ง3ฮานอยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮานอย VIP นะครับฮานอยธรรมดาและฮานอยพิเศษ นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นเพื่อให้กำลังใจช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมด้วยนะครับวันนี้วันที่ 25 มีนาคม 2564 ขอให้โชคดีทั้ง3ฮานอยครับครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ